ไอ้มันมันไหน
ใช่ ใช่ฮะบาดดีปลาลุงก่อนจ้ะ
ไอ้มันรู้เหียนี่แล้ว
เอาเหียนอีกแล้วว่าสวิวน้องวิวตี้แควเหียน
แม่ไอ้
ใช่ก้อยนะก้อยไปบาดดีปลาดุกเนี่ยค่ะ
สวัสดีป้าลุง
โอ้ยมื้อนี้อยู่ไส
มาโลกา
อยู่หน้าไผเนี่ย
นาโค
หน้าโคก กับทักทายสบายดีเด้อสวัสดีเด้อป้าลุงบางผู้ทุกคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่น้องวิน้องวิว Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่พอกันมื้อนี้ก็ยังอยู่บ่อนเก่าพี่น้องเอ้ยยังถ่ายตามทงไฮ่ทงนาคือเก่าอยู่เนาะป้าลุงเนาะ
แม่นี่แหละแฮงไอ้
มาโลกกากับลูกกะสอบพี่น้องเอ้ย หั่นน่ะ เดินขึ้นเดินลงอยู่ อ่า มากะเซ็ตสวยงวยเพ่นยังอันลูกมาสออีก สิได้แบบลูกอ่อน ไปไป เอาเอาเอาลูกหลานจะไปจะไปลิ้นแบบนั้นบ่สนะ ขึ้นมาขึ้นมาไหม ขึ้นมาไหม คือสิมาดิ่งขี้ตมนะนี่นี่ลูก แม่อาบแม่ล้างให้เมื่อกี้นี้ แม่ล้างให้กี้นี่มาดิ่นอันนี้อีกแหละตะลุดอีกแหละ
จะดูได้วะ
บอก หาดโอ้ ไอ้ก่อยยังเห็ดคักบาดนี่ กินข้าวกับยังอ่ะนะลูก
ถามว่า
กินข้าวมังม่วงยัดโบกบ่ลูกบ่ แล้วละปลาลุงเอ้ยมื้อนี้คือสิบ่ได้ลกดอกกามื้อนี้ ขับมืดมืดฟ้ามืดฝนมาแต่ทางพุ่นกะ ใช่ลูก บืนขึ้นบืนลง <laughs> เอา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  ไอ้บีกะเพิ่งใส่จะเมื่อยแล้วมื้อนี้
เล่นเกมอยู่
อ้าว พอ พอบ่นั่นลงมากะลงมารอบเดียวแล้วก็ขึ้นไปเลย ใช้หอยนะลูกมาอีหล่ะหาหอยกะหอยเน่าแท้ดิ <laughs> หอยเน่าแล้วลูกหอยเน่ามันพูขึ้นมาเลย ปากเปื้อนแทงเนี่ยกินบัดลูกบีบกินข้าวอ่ะ ลกตาลกเมื่อวานนี่ก็ยังลำบ่ทันเบิดอยู่ปะลุงเพราะว่าป้ากับลุงเพิ่นลำสองคนเนาะพี่น้องเนาะ ให้กับบักใหญ่พู ย่างไปก็บ่มีคันนี่เพื่อสิฮอดนี่ก็ บ่แห้ง ยืดยาวๆยาวๆขึ้นมา เพื่อสิฮอด มันเพิ่นเฮ็ดไร่เดียวเนาะธงหนึ่งเฮ็ดไร่เดียวพี่น้องเอ้ย เป็นไร่เดียวรถ ย่างเพื่อสิฮอด เมื่อยหน้าก็ล่มอีก ตุกมาขึ้นมาเอาก้าเลย กาเพิ่นก็งามงามเนาะปลาดุกเนาะ กาของแม่น้องวีดกมื้อนี้แหละพี่น้องกันเนี่ย <laughs> บ่ได้ซำนี้แหละ น้องวิวเพิ่นก็เพิ่นแล่นขึ้นแล่นลงน้ำอยู่ ลูกเอ้ยใช่ <laughs> ลำหน้าใหญ่ก็ลำสองคนติ ลำสองคนหน้าใหญ่ก็โอ้ย <laughs> หยัดลงหยัดลงนั่นแหละ ตำหน้าว่าว่านขึ้น บ่มีลิงมีลายว่าซักลงซักลง ฝนสิขึ้นลงมาอีกบ่เนาะพี่น้องเนาะ หายใจแล้วก็ยังบ่อยากให้ตกปานใดแล้วนี่นะพี่น้องเอ้ยเพราะว่าตกเพราะว่าน้ำเราเฮงย่านกาเราเพิ่นน่ะกาเพิ่นน้อยเลยพี่น้องเอ้ยซั่นเนี่ย สำหรับหน้านู่นก็ ว่ายาวนะพี่น้องเนาะแต่เพิ่นหน้าลองเพิ่นยังว่าน้อยยังว่าสั่นอยู่ มื้ออื่นมื้ออื่นแม่น้องวิสิมาลำเนาะพี่น้องมื้อนี้ได้มาลกกาได้มื้อนี้ ลำเพิ่นก็คิดราคาเดียวแล้วปะลุงเอ้ย เพิ่นคิดมัดละ สองพัน กีบคือเก่าพี่น้องเอ้ยลกกะ ลกกะ สองพัน ลำกะ สองพัน มา มื้ออื่นจะมาลองลำเบิ่งก่อนมื้ออื่นนี่ มันก็สิบ่ได้ลงลำก็เพราะว่ามันอยู่ไกลเนาะพี่น้องไกลแล้วเรือนน้องวิวเพิ่น ให้แอบผัดเพื่อสิย่างขึ้นมาฮอดได้เพิ่น ผัดลกกาผัด ใกล้เที่ยงนะ มันใกล้เที่ยงเลยอาศัยว่า น้องวิวเพิ่นให้แหละพอได้ย่างขึ้นไปเนาะพี่น้องเที่ยงก็ใกล้ตะกร้า หน้าประตูใหญ่พี่น้องเอ้ย เอ้ย ใครว่างก็มาเด้อเนาะ ใครว่างก็มา ดกมาดำมาซอยในเด้อพี่น้องเอ้ย ไปละไปขึ้นลูกไปพอแล้วเมื่อไร เมื่อไรบ่เมื่อบ่ คำน่ะได้นี่ สิเบิดฉันมีดำมื้อนี้ไปคำน่ะป้าลูกไปเมื่อไป หึเผื่อเมื่อได้นี่เอ้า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  มึงในเข่านะ อ้าถึกใจวิวตี้แล้วแบบนี้ บ่ทางไหนสิถามนี่ มื้ออื่นมาอีกบ่มื้ออื่นน่ะ หึมานาไทยนี่น่ะ มานาอ้อย พอใจมาบ่มาดินแบบนี้นะ ใช้บ่พากันมาลงก้าบ่ได้ฮะ อ่ะโอ้ย น้ำถึกมะม่วงนะลูกมากินมานั่งกินก่อนไหมมานั่งกินมะม่วงก่อนไหม มานั่งคันนี่ ฮะมือกับเปื้อนเนี่ยนะอ้าเท่า ล้างมือก่อน กินจับเจือกินก้อนกินก้อนแล่นไปแล่นมาน้ำขี้ตมพงเขา แซ่บบ่ กินข้าวม่วงยัดโบก แซ่บแล้วมะม่วงสิเบิดเด้เด้ มะม่วงก็ซอย่างไปเข้าห้องน้ำเมื่อกี้นี่พ่อหน่วยเดียวนั่นแหละตนอยู่ มันเลยมันเอามายัดโบกให้น้องวิวตี้ แล้วดอก หืมแซ่บบ่ เยี่ยมอยู่แซ่บนะ เยี่ยมติดอก <laughs> คอยคำยามแรงเอ้า คอยกินคอยกินคอยกินแค่ไหน นะ เช็ดปากเลยลูก คอยกินคอยกิน
อืม
มาละ <laughs> ก้อยนะก้อยขึ้นแล้ว ผู้ว่าเป็นโรคพุนเทิงพุน แม่ว่าเมื่อแล้วไปแม่ว่าคำนะปะ แม่มืดผ้ามืดฝนจะมืดผ้าถ้าฝนตกลงมาแล้ว
ออกเลย
เมื่อบ่ได้เด้
แม่ออกเลย
หึ เกือบวิวเกือบวิวไว้ใส่สะโล พุ่นบ่ ไปไป ไปจะไป เอาหลังสีบาทได้ลูก ระวังลูกระวัง
มาแม่
อ้าวกูดาดีแต่หน้าลุงมีอัน
เฮ้ยผม เฮ้ยแม่ผมน้องคือเป็นสีทอง
โซลาร์เซลล์นะ ทำสีร่างน้ำ
ผมน้องคือเป็นสีทอง
มันโมเมนต์ผลสีทองแล้วลูกเอ้ย
นะ
มันใหม่แดดได้เหรอนะ
มาเด้
<laughs> ผมใหม่แดด โอ้ยคำแต่เนาะชวนเมื่อกับพึ่งพากับโลกต่ออีกอันนี้ พุนาตีเอ้ย ล่มเลยลูกหอยบาดตีนนี่พอแห้ง มัดกากับมีแต่มัดใหญ่ๆเลย เฮ็ดให้เจ้าภาพเพิ่นเต็มที่เลยแต่มัดใหญ่ๆดูดุยอยู่
ตามมือ
เฮ้ยหอยบ่ลูกบ่ ฮะ ลำนาเด้อจ้าไปไปลำรถ ข่อยบ่อยากลกลายนะอยากจะลำสองคนกายสิเดืองนี่
โอ้โหคือที่นางเนี่ย
เบาๆแล้วเนี่ยลกให้เบาๆลกมือละห้าหกสิบมัดพอ
หาหกสิบมัดก่อน
หาหกสิบมัดมานี่หากำลังได้ก้าสามสิบมัด
แม่ สามสามเอ็ด มันมาหอดสามสี่สามนะ
<laughs> ดอกไปเลี้ยงกระหอดอ่ะดูเลย น้องวิ ไปดีก่อนดู ไปดีปะดู
สบายดีป้าลุง
มาดอกกาเนาะพี่น้อง
กาน้ำกันเด้ออีกแล้วมื้อนี้ก็มาลบกาคือเก่า
ดอกกาคือเก่าอีกแล้วของแนวเมื่อวานนี้ได้เท่าไรวานนี่
วันนี้น้องวีได้หาสิบแม่ได้หาสิบห้า แต่พูดละน้อย
<laughs>
ญาติน้องอยู่
นี่อยากน้องมื่อนี้นั่น วิวตี้ให้มื่อนี้เอฟมีแต่บายันแม่เมื่อยปะดุงเลยยันแต่แม่เมื่อยยันแต่แม่เมื่อย มื่อนี้น้องวิวตี้ก็ได้หมู่ลายได้มื่อนี้
กะน้ำกันเด้อป้าลุงเอ้ย
ยังอ่ะไผเข่าห้องน้ำอ่ะ
ก้อย
เป็นยังนะ
แม่
แม่นบ่
ดื้อ
เข่าห้องน้ำก็อาบน้ำ โอ้กรรมการก็นั่งอยู่ข้างหน้าหู วิติ เป็นกรรมการบ่ลูกบ่ ขี้บักดูดโอ้ยระวังหอยปักก้นนะลูกเด้อ อ่าเดี๋ยวแม่มา ไอ้ก้อยหายยังวะเดี๋ยวแม่ขึ้นเบิ่งไอ้ก้อยก่อน
มัน
ว้ายเบิดสภาพพี่น้องเลย ฉันมาป้อนข้าวน้องวิวตี้อีกแล้ว
มีคนไปน้ำก่อน
กะเอายังดอก ฮะ ใช่ใช่ใช่
น้อย
ฮะนี่ใช่น่ะข้าวกับยัง ข้าวมะม่วง แซ่บบ่ดอก
แฮะ
โอ้น้องวิวตี้ อร่อยบ่กินง่ายเลยวิวตี้
พี่อย่าไปพี่
กินข้าวกับปิ้งไอ้ใส่กรอกบ่มัก
ไปไป
มักสิ้นหมู
ไปไป
ข้าวกับบักม่วงบ่ลูกบ่
แม่
ใช่
แฮะ
เบิดสภาพเบิดสภาพบ่มีคนแฮงสิย่างเมื่อบัดนี้ เมื่อ <laughs> ยอมแล้วมื้อนี้ฮ้อนแห้งขนาดมื้อนี้ บัดนี้สิได้อุ้มน้องวิตตี้เมื่ออีกบัดนี้โอ้ยวิวเอ้ย แม่บ่ได้อุ้มเด้อวิวเด้อวิวย่างบ่
เหงา
ย่างเอาโอเคย่างเอาบ่ <laughs> บอกกับแม่แล้วว่าสิย่างเอาได้ กินจับเจือกินจับเจือ ตาเพิ่นอีกตานี่ก็งามงามพี่น้องเอ้ย ตาบักใหญ่ เพิ่นนี่เนาะไม่เพิ่นได้ข้าวร้อยข้าวพันไปใช้นี่ พอตะกร้าเพิ่นนี่ก็ยังตาเดียวนี่ก็ซ้ำดอกหน้าเฮาบ่ทงเลย เป็นกาปลูกเนาะพี่น้องมันก็สิเป็นแถวเป็นแถวอยู่แบบซี่แหละ <laughs> จ้ะ ยังหายบักใหญ่อยู่นี่ ยังยังคอยขมิมอยู่พี่น้องเลยหายเดียวกันได้พี่พี่ ว้าสมอดพี่แม่นฮอดเถียงเลยเลยดูเลย โอ้ยเมื่อยเมื่อย ก็น้ำมันน้ำมันก็ออกดูดูอยู่ ทำสิกินบัด นะเอาอีกบ่ดุบ่
แม่
ป้ากินข้าวแล้วจะพากันย่างเมื่อไป อ่ะนั่งลงนั่งลงไม่ใส่ให้เขาอีกไหม แต่หมักแห้งอะดิอ้าวเอาอีกเอามองมองอีกบ่
ไม่
เอาอีกบ่ โอเค มามามาได้เวลาแล้ว
แล้วนับตังค์บ่
ไปวิวิวิมาวิ
รับเงินเดือนเนาะ
ในเวลารับเงินเดือนแล้วผู้นาน้องวิตี้แห่งไว้กูโมอุ้ย
แล้วจังมัดเจ้านะ ลูกจ่ายไปจังมัดเจ้านะจะได้มาหาเงินเดือนนะ
แน่
เฮ้ยเคยไปเอาเงินได้เคย
ฮะ ไอ้หาม โอ้ยหามเอาขึ้นช่องนิ้ว
ลูกลูกเคยมาไว้ลูกเคยลูกเคย ให้แม่
หาว่าคนนะ
สามสิบห้า
อาศัยไปเท่าไรนี่ค่ะมัดเนาะ
ให้ค่ากาแฟไปเท่าเนี่ยกูว่าติ
อืมเอามาตัว สามสิบห้าพันเอา
พูดอะเนาะแม่เฒ่าแล้วมัดกาให้มื้อนี้นะมัดให้ลูกเคยพูดอะ
อืม ของร้านเช้าด้วยค่ะ
หลานสาวนะ บ่หลายหรอกเนาะวิ เอาหาหาสิบพอเบาๆเอาค่ากาแฟพอ
นั่นนั่น
ผู้ละเช้าฮะ ทำไม
เจ้าค่ะโอ้โห
อ่ะ
เอาเบาๆมื้อนี้
โอ้ย
เอา
หักกูแล้วโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวสิบเรื่องตู้นี่แหละ
เอาไหมลูกอืมลงแล้วเด้อ
เบาๆไปก่อนอื่นจะมามาสองพันเริ่มอื่นเด้อ
อ้าวก็สิบ่มาปะมัดสองพันบัดนี้
ก่อนดูก่อน
ยังเต็กเข้าบัดนี้ ทำลูกเคยข่อยมาข่อยก็สิเอาน้ำลูกเคยข่อยแล้วมัดละพัน
เออเอาแล้วแล้ว
บัดนี้
เดี๋ยวนะลูก
<laughs> ลูกเคยลูกเคยเอาพันหนึ่งไม่เท่าเอาพันหนึ่งนะวะมัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่ง
แบ่งครึ่งนี่
แบ่งครึ่ง
เอาหยิบเอาเห็ด
พอวิตี้
เห็ดเอาเห็ดกันมา
จะได้เดินทางกลับได้บัดนี้พี่น้อง กลับแต่พาลูกเต้ากลับก่อนบัดนี้ค่ำมืดได้ มื้ออื่นจะจังว่ากันใหม่ ถ้าได้มาก็ถือว่าได้มาของแม่นะลูกเอารถ ขับไม่ได้เผื่อพาลูกลูกย่างนี่รถมาหรือรถเมื่อนะ
รถมาและรถรถมารถมา
รถรถไผวะ
บอกคนดู
อัดรถ
ขี่รถ
อัดรถขี่คนเมื่อก่อนบัดนี้ เนาะ